สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมารีวิวเป็นของเล่นนะคะ balance พิซซ่าค่ะ ได้มาจากร้านไหนคะน้องมุก
ฟิล์มฟิวช็อปค่ะ
ช็อปเย่ นี่นะคะเป็นด้านหน้ากล่องนะคะ ก็จะมีเป็นพิซซ่านะคะ ด้านในพิซซ่าจะมีอะไรบ้างน้องมุก
จะมีเป็นพริกหวาน อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศ
เป็นเห็ด
ใช่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะ แล้วเขานะคะก็จะมีลูกเต๋ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีลุงคนหนึ่งที่ทำพิซซ่าทำอะไร นี่นะคะ
สวัสดีฉันขายพิซซ่า
ใช่ แล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ คือหน้ากล่องนี่เลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะกันเลยค่ะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างอนุมุกเปิดเลยแถมทะเดม
แทนแทนแทน
อย่างแรกก็คืออะไรน้องมุก
จะเป็น
ทะเดนเป็น คล้ายๆแป้งพิซซ่านะคะ
กลิ่นหอมมากน่ากิน
ไหนช่วยเจาะกล้องดูหน่อยนี่เหมือนจริงมากๆเลยนะ โอเค
ใช่แล้วก็
เทลงมาเลยนะ
ลุงจ๋าลุงทำไมลุงอ้วนจัง
นี่แน่เป็นคนทำพิซซ่าขาดไม่ได้เลย แล้วก็ต่อไปมีอะไรบ้างเนี่ย
มองตากัน
ลงมาแล้วน้องมุก
ว้าวน้องมุก
ผักเยอะมาก หมดแล้วหมดแล้ว
ค่ะ นี่น้องมุกชอบอันนี้แล้วก็อันนี้น้องมุกชอบกินหมดเลยค่ะ
น้องมุกไหนน้องมุกมีอะไรบ้าง
จะมีเป็นเห็ดแล้วก็จะมีเป็นมะเขือเทศแล้วก็จะมีเป็นเนื้อแล้วก็จะมีเป็นพริกหวาน
แล้ว พริก แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ คุณลุงทำพิซซ่า ชูนิ้วตรงนี้ด้วยนะ
พี่หมิวอันนี้จะเป็น
ลูกเต๋าค่ะ
ลูกเต๋าเนาะนี่
นี่นะคะถ้าได้สองอย่างเราก็ต้องวางสองอย่างนะคะ
พอเราได้ ใช่น้องมุกตื่นเต้นมาก
แล้ว ก็เป็นอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
จะเป็น
นี่นะคะ เป็นแป้งพิซซ่าค่ะ
ข้างหลังจะมีรูให้เสียบ
นี่ค่ะเป็นลุง
นิ้วกับตาลุง
ตาลุงนะคะ วันนี้เราจะเล่นกี่รอบกันคะ
3 รอบค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ
ประกอบแค่อย่างเดียวเองค่ะง่ายๆ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี
เดี๋ยวเรานะคะเรามาเล่นรอบแรกกันเลยค่ะ
่
เดี๋ยวเรานะคะจะมาปล่อยฉุบกันเลย มาปล่อยยิงฉุบ
ไป
น้องมุกได้เล่นกันค่ะน้องมุกทายลูกเต๋าเลย จะได้อะไรเนาะน้องมุกได้เป็นเห็ดนี่ช่วยกล้องดูก่อนนี่นะคะ
เห็ด เห็ดน้ำมุกก็หยิบเห็ดมาแล้วด้วย
น้องมุกค่อยๆวางนะ ค่อยๆว้าวน้องมุกวางเสร็จแล้ว ตาพี่หมิวนะคะ
พี่หมิวช่วยน้ำมุก
เห็ด
เห็ด เป็นเพื่อนกัน
นี่เห็ดนะคะ
เห็ด20 ล้าน ไม่ของมีประโยชน์
โล่งใจจังเลย เป็น
พริกหวาน
พริกหวาน
วางตรงไหนดีอ่ะเราไม่มีสมาธิแล้ว
น้องวางได้แล้วอ่ะ
เผ็ดไอ้ยา
วิ่ง
ต่อไปตาน้องมุกอ่ะ
เหลือชิ้นเดียวก็คือแพ้เลยนะ อุ้ยน้องมุกไม่ทำตกอ่ะ เสียว
วาง ไม่
พริกหวานพี่เมย์รู้สูตรแล้ว
พริกหวาน
เอ๊ะมันไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย
พริกหวาน
หวา นพริกหวานจะเยอะ แล้วน้องมุกนะคะก็แพ้นะคะเพราะน้องมุกนะคะทำพริกหวานตก2 อัน
ทำไม ได้กัน
แล้วน้องมุกนะคะต้องโดนทำโทษค่ะมาให้พี่หมิวทำโทษ
นิ้วนี้นิ้วก้อยนิ้วก้อย พี่หมิวบอกว่าจะไม่ดีดังมุกไง
วันนี้นะคะ รอบแรกนะคะน้องมุกนะคะก็เป็นคนแพ้ใช่ไหมคะน้องมุก
รอบที่สองเธอโดนแน่เธอ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นรอบสองเอาของจะมาเล่นรอบที่สองเลยค่ะรอบแรกนะคะน้องมุกนะคะก็โดนไปแล้วใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะเจ็บมือ
โดนทำโทษไปแล้วเดี๋ยวรอบที่สองนะคะดูสิว่าใครจะโดนนะน้องมุกเริ่มทายเลยค่ะ และเป็นไงคะน้องมุก
เนื้อ
เนื้อนะคะ วางแล้วนี่นะคะน้องมุกก็วางเนื้อเสร็จแล้ว
ต่อไปตามพี่หมิวขอให้ได้สองอันเถอะ
ดูพี่หมิวจะได้วัตถุดิบ เป็นเห็ดค่ะ
อันเดียวทำไมน้องมุกมีเวทมนต์หมดแล้ว
แล้วตอนน้ำมุก
ขายน้องมุกได้อันเดียว
ค่อยๆนะ เป็นอันนี้
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ
วางไว้ตรงไหน
ว้า
โอ้ย
วตามพี่หมิวค่ะ
พี่หมิวอย่าเอามือโดนนะ
สองอันนะคะเป็นอันนี้เลย
สองอันเห็นไหมน้องมุกยัง ไม่เอาเวทมนต์ใส่เลยนะได้สองอันแล้วว่า
เกือบแล้วอะ
จะดักแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ให้มันหนัก ว้าวตก
พี่หมิวโดน
รอบที่สองนะคะพี่หมิวนะคะเป็นคนโดนทำโทษค่ะน้องเลย
นี่ใช่ไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บ
รอบนี้นะคะพี่หมิวนะคะเป็นคนโดนแล้วก็เสมอกันอยู่ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มกันเลยเป็นรอบที่สามนะคะ
ตื้อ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 
และได้คนละ1 คะแนนแล้วใช่ไหมน้องมุก
ถ้าใคร ใช่ถ้าใครแบบ รอบอันนี้รอบสุดท้ายนะคะจะเป็นชิงชนะเลิ
เย้มาเดี๋ยวเรา
ศ ถ้าใครได้ไปน้องมุกจะให้เหรียญทองเลย
โอเคมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยให้น้องมุกนะคะเป็นคนทอยเลยค่ะ
ทอยหรือไทยพี่หมิว
เอาใหม่ทอยใหม่เมื่อกี้ผิดพี่น้องมุกวาง
วาง
เป็นเนื้อ
เหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือความน่ากิน นะพี่เหมียวแล้วนะ
ทำไมพี่หมิวต้องทำแบบน้องมุก
เนื้อ
เนื้อ
ต้องวางให้มันสมดุลกันแล้วก็จะแบบทำเหมือนกันนะ
รักกันนะ เหมือนลิ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ โอเค หุ้ยเสมอกันแล้ว
อุ้ย ต่อไป
พี่หมิวต้องทำท่าเหมือนกันเพราะมันจะได้มีน้ำหนักเท่ากันเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเป็นเพิ่มเติมคือ
อ่ะจ้า พี่หมิววางไว้ฝั่งหนูเลย
แดง นะคะ มะเขือเท
เทศวางไว้ฝั่งหนู
ศ
น้องมุกขอไม่ให้น้องมุก
เออได้จะทอยได้เหมือนกันหมดเลยก็ได้นะ
ใช่
เป็นพริกหวานกับเนื้อ
กับเนื้อ พริกหวานแล้วก็เนื้อนะคะเราจะ
อ่ะ วางเลยค่ะ
แล้วก็
พี่หมิวรู้แล้ว โอ้
โอ้
พี่หมิวจ้ะพี่หมิว
อาจจะ
น้ำมันจะ
นวจโมขอให้ได้สองอันและทำล้ม
เย้ได้พริกหวานเอาตรงนี้ด้วยกันนะคะ
น้องมุกชนะแล้ว
น้องมุกดีมาเกาะพี่หมิวเลยพี่หมิวนะคะโดนทำโทษอย่างนี้โอ้ยเจ็บสรุปนะคะว่ารอบนี้พี่หมิวก็เป็นคนแพ้นะคะน้องมุกก็ชนะไปเลยเกมนี้
เย้
นี่นะคะ พี่หมิวนะคะได้1คะแนนน้องมุกได้2คะแน
พี่หมิวแล้วเกมหน้าพี่หมิวจะยอมแพ้อีกไหมคะ
น ไม่ยอมค่ะพี่หมิวจะเอาชนะน้องมุกให้ได้เลย
น้องมุกก็จะเอาชนะพี่หมิว
เกมนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่แถมได้ลุ้นนะคะว่าใครจะทำตกด้วย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าเพจฟิล์มฟิลช็อปสำหรับวันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะขอตัวลาไปก่อนถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามพี่หมิว
เกมเฟล น้องมุก
ได้ที่ Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย